สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้ง กับ YouTube ช่องหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่ มาทำความรู้จักกับหุ้นต่างๆ แบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน ว่าหุ้นนั้นๆทำธุรกิจอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ SUPER ย้ำเป้ารายได้แตะ 10,000 ล้านรับรู้โซล่าเวียดนาม เต็มปีจ่อคอร์สพลังงานขยะ นายจอมทรัพย์โลจายะ รองประธานคณะกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท SUPER อีเนอร์จี้คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน หรือ SUPER นำเสนอข้อมูลผลประกอบการงวดปี 2563 และแนวโน้มผลประกอบการปี 2564 ในงานบริษัทจดทะเบียนพบผู้ลงทุน Opportunity Day กับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยตั้งเป้ารายได้ปี 2564 แตะระดับ 10,000 ล้านบาท ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากปี 2562 มีรายได้ 7.07 พันล้านบาท ทั้งนี้รายได้ที่เพิ่มขึ้นจะมาจากการรับรู้รายได้เต็มปีจากโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ โซล่าจำนวน 550 เมกะวัตต์ในประเทศเวียดนามที่ได้มีการจ่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ คอร์สปลายปี 2563 ขณะที่บริษัทอยู่ระหว่างการขยายโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานจากขยะ ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้างโครงการในจังหวัดหนองคาย คาดการณ์ว่าจะสามารถคอดได้ปลายปี 2564 อีกทั้งจะมีการก่อสร้างโครงการในจังหวัดนนทบุรี จังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดเพชรบุรี โดยภายหลังจากการก่อสร้างและคอร์สบริษัทจะมีสัดส่วนรายได้จากพลังงานขยะจะคิดเป็นสัดส่วน 20-25% ของรายได้ ด้านพลังงานลมในเวียดนาม 421 เมกะวัตต์ ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างทั้งหมด 4 โครงการ แบ่งเป็นโครงการบนบก 2 โครงการ และในทะเล 2 โครงการ ซึ่งภายหลังจากการคอดคาดการณ์ว่าบริษัทจะมีรายได้เข้ามาเพิ่มทั้งหมด 3-3.5 พันล้านบาท ซึ่งจะช่วยสนับสนุนการเติบโตของบริษัทในอนาคต เป้าหมายของบริษัทยังคงเหมือนเดิม ยังคงเน้นขยายธุรกิจจากพลังงานทดแทนเป็นหลัก โดยบริษัทมีสัญญาขายไฟฟ้าระยะยาว ทั้งกับรัฐบาลเวียดนาม และรัฐบาลประเทศไทย ซึ่งรายได้ค่อนข้างมั่นคงเนื่องจากเป็นธุรกิจสัมปทาน ส่วนในแง่ขององค์การลงทุนกับการขยายธุรกิจใหม่ๆ มองยังไม่มีความจำเป็นที่จะเข้าไปลงทุนธุรกิจอื่น โดยจะยังคงเติบโตไปกับเมกะเทรนด์เรื่องของพลังงานสะอาดที่ยังคงเป็นที่ต้องการสูง ซึ่งทำให้บริษัทยังมีโอกาสเติบโตได้อีกมาก นายจอมทรัพย์กล่าว ด้านคุณกุญชลีนันทสุขเกษมที่ปรึกษาทางการเงิน SUPER ระบุถึงผลประกอบการประจำปี 2563 ที่ผ่านมา ซึ่งบริษัทมีรายได้เพิ่มขึ้นจากปี 2562 โดยมีรายได้ 6,515 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี 2562 ซึ่งมีรายได้ 6,246 ล้านบาท มาจากการจ่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ของโซล่าเวียดนามที่ส่งผลให้รายได้เพิ่มสูงขึ้น ขณะที่ Gross Profit อยู่ที่ 3,311 ล้านบาท คิดเป็น 51% ถือว่าค่อนข้างทรงตัวจากช่วงเดียวกันเมื่อปีก่อน ขณะที่ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเป็นระดับ 668 ล้านบาท เป็นค่าใช้จ่ายจากพนักงานที่เวียดนามเพิ่มขึ้น นอกจากนี้มีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นครั้งเดียวของโครงการที่จังหวัดสระแก้ว จากสาเหตุน้ำท่วมหนักส่งผลให้มีการบันทึกค่าเสียหาย ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการเรียกของเงินจากบริษัทประกันภัย สำหรับแผนการลงทุนของบริษัทใน 3 ปีข้างหน้า บริษัทจะคอสโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ โซล่าร์ในประเทศเพิ่มหลังมีการลงนามใน SPP Hybrid จำนวน 16 เมกะวัตต์ส่งผลให้ในปี 2565 จะมีกำลังการผลิตรวมจากในประเทศ 697.6 เมกะวัตต์ ขณะที่โซล่าเวียดนามในปัจจุบันอยู่ที่ 836.72 เมกะวัตต์ และปี 2564 จะรับรู้รายได้จากการขายไฟเต็มปีที่ได้มีการคอสไปจำนวน 550 เมกะวัตต์ ในช่วงปลายปี 2563 ส่งผลให้สัดส่วนโอโซล่ารวมทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมทั้งหมดแตะระดับ 1,534.32 เมกะวัตต์ในปี 2565 ด้านการผลิตพลังงานจากขยะ Waste to Energy WTE ปี 2565 จะคอสโครงการหนองคายเพิ่มจำนวน 6 เมกะวัตต์ ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ส่งผลให้จำนวนกำลังการผลิตรวมเป็น 24 เมกะวัตต์ในปี 2565 และปี 2566 จะมีการโครงการจังหวัดนนทบุรีอีก 16 เมกะวัตต์ รวมกำลังการผลิตทั้งหมด 40 เมกะวัตต์ ขณะที่ธุรกิจพลังงานลมในเวียดนาม 4 โครงการทั้งหมด 421 เมกะวัตต์ คาดว่าจะสามารถคอสเข้ามาในปี 2564 โดยจะส่งผลให้สัดส่วนของพลังงานทดแทนทั้งหมดในปี 2564 จำนวน 1,736.44 เมกะวัตต์ และปี 2565 ที่ระดับ 1,756.64 เมกะวัตต์ และกำลังการผลิตแตะระดับ 1,772.46 เมกะวัตต์ภายในปี 2566 และข้อมูลหุ้นที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวหุ้นด้วยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านจะได้รับข้อมูลสำหรับหุ้นตัวนี้ ขอให้เราเป็นอีกช่องทางในการนำเสนอแก่เพื่อนๆนะคะ และฝากช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยค่ะ และขอปิดท้ายด้วยประโยคยอดฮิตว่า การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ